มีมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่าการการนิรโทษกรรมเนี่ยความพยายามเหล่านี้ครับความพยายามตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงวันนี้พี่หมอบอกว่าสี่รอบแล้ว
สี่ครั้งแล้ว
อืมอยากให้เล่าเรื่องนี้สักสักนิด
อ่า ครั้งแรกนะฮะหลังปีห้าเจ็ดศูนย์ปรองดองก็ได้มีการประสานงานดร.อเนกก็เป็นหัวหน้าทีม
ครับ
ที่จะร่างพรบนิรโทษกรรม
ครับ
ก็ มีการประชุมแกนนำเหลืองแกนนำแดงตอนนั้นยังไม่ตอน
ศาส ศาสตราจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทบวงมหาลัยอืมอว
อเนกเหล่าธรรม อวครับผม ตอนนั้นไม่มีแกนนำส้มที
อืมอืม
ก็มีเหลืองแดงมาคุยกัน
ครับ
จากไม่รู้จักกันต่อสู้กันมาสนิทกัน
อืม
เพราะได้มาแลกเปลี่ยนหาทางออก
ครับ
พอเสนอไปไม่ผ่าน ยันยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่ง
เสร็จจากยกหนึ่งก็ยกที่สองก็ พลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ที่เป็นเพื่อนท่านนายกเนี่ย
ครับ
ก็เป็นคนเสนอเข้ามา ก็มีการดำเนินการเหมือนเดิมครับพบปะระหว่างแกนนำเหลืองแกนนำแดง
อืม เพราะเพราะท่าน ท่านเป็นบุคคลสำคัญที่มีส่วนในการแก้ปัญหาเรื่องของ ผลักดัน หกสิบหกทับสองสาม
ใช่ครับที่ที่ภาคใต้
ในภาคใต้ดับไฟสงครามในประเทศ
ใช่ครับ ในสุด ก็เสนอผู้นำก็ไม่ผ่านอีก ผมไม่ผ่านอีกสสของสภาในครั้งที่แล้วผมเป็นสสอยู่
อืม
ปีสุดท้าย หลังจากที่ผมคลี่คลายคดีในฐานะเป็นแกนนำกปส ไปเกือบหมดละเหลือแต่คดีเล็กๆผมก็ถือว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนที่จะถูกกล่าวหาได้ผมก็นำเสนอพรบใช้ชื่อว่าพรบสี่สก็คือสร้างเสริมสังคมสันติสุข
ครับ ครับ
เนื้อหาในคือการนิรโทษกรรม
อืม
คดีอาญาไอ้คดีทางการเมืองทั้งหมดยกเว้นสามเรื่องก็คือทุจริต การฆ่าคดีความผิดอาญารุนแรงถึงขั้นฆ่ากันตาย
ครับ
นะฮะกับหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ไม่นิรโทษสามเรื่องนี้ที่เหลือ
อ่า
นิรโทษให้หมด
ครับ
นะครับ ปรากฏว่าเสนอเข้าไปแล้วมันติดเรื่องว่า มีการจะต้องรับฟังความคิดเห็นของทุกหน่วยงาน
อืม
เลยสภาปิดก็เลยยังไม่ได้เข้าบรรจุวาระประชุม
ครับ
อันนี้ก็คือยุคที่สาม คราวนี้ยุคที่สี่ก็คือพอมีการเลือกตั้งครั้งนี้ มีมีสภาขึ้นมาแล้ว
ครับ
แกนนำกปสแกนนำแดงแกนนำเหลืองก็มาหารือกัน
อืม
ผมก็ได้ เอาพรบสี่สเนี่ยฉบับที่ได้ผ่านความคิดเห็น ของหน่วยงานต่างๆมาแล้วก็ไปยื่นให้กับพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
ยื่นให้กับคุณอดิศรเพียงเกต หารือกับรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเป็นเป็นบางท่านที่จะขอให้รัฐบาล นำร่างพรบนี้เข้าสู่สภา
ครับ
หรือเขาจะไปร่างใหม่ก็ได้แต่เป็นร่างพรบนิรโทษกรรม
ทราบทราบมาครับพี่หมอจากข่าวว่าทางพรรคก้าวไกลก็เสนอนิรโทษกรรมเช่นกัน
ใช่ครับ
อยากให้เล่ารายละเอียด
อะไรเงี้ยเราเองก็ได้ประสานกับพรรคก้าวไกล
อืม
ว่า อยากจะให้พรรคก้าวไกลนี้ยื่นร่างพรบนิรโทษกรรมเข้าสู่สภาด้วย เพราะอะไรเพราะมีความเห็นต่างกันเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ทางร่างของเราที่เราได้หารือกับพรรคต่างๆเขาไม่เห็นด้วยที่จะนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสอง ส่วนพรรคก้าวไกลต้องการนิรโทษหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
แต่เรื่องทุจริตเห็นตรงกันเรื่องอาญารุนแรงเห็นเห็นตรงกัน
ครับ ครับ
ดังนั้นเราก็บอกว่าอย่างนี้ขอให้พรรคก้าวไกลยื่นตามความคิดตามอุดมการณ์ตามแนวคิดของเขาเข้ามาก็คือนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองด้วยก็ยื่นเข้ามาเลย
อืม
แล้วฝ่ายรัฐบาลก็คงจะทำพรบหรือบางพรรคก็จะทำพรบเข้าทาบกัน
ครับ
แล้วให้สภาผู้ตัดสิน
อืมอืม
ถ้าสภา เห็นชอบให้นิรโทษหนึ่งหนึ่งสองด้วยสภาก็จะรับหลักการทุกร่างที่เข้าไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดสภาก็บอกว่าไม่นิรโทษหนึ่งหนึ่งสองเขาก็จะผ่านเฉพาะร่างของพรรคอื่น
ครับ
เราก็ได้เสนอพรรคก้าวไกล หลังจากเสนอไปพรรคก้าวไกลก็เริ่มยื่นเลยครับ
อืม
อ่าเขาก็ยื่นเข้ามา
ครับ
นี่คือความพยายามเป็นครั้งที่สี่แล้วนะฮะอันนี้เป็นครั้งที่สี่
อ่าอ่า
นะฮะซึ่งก็คาดหวังว่าครั้งนี้ น่าจะได้เวลาหรือยังที่ สภาจะดำเนินการออกพรบนิรโทษกรรมหรือจะใช้ชื่อว่าพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
แต่เนื้อหาคือการนิรโทษกรรม
เราเราได้เห็นนะครับว่าพอสังคมมันเคลื่อนตัวมาถึงวันนี้เข้าสู่ครรลองของความเป็นประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งทุกฝ่ายแล้วนะครับเขาอยากจะให้กุศลใหญ่เกิดขึ้นกับบ้านเมือง
ใช่ครับ
ให้จิตใจของผู้คนในประเทศได้ฟื้นกลับมาสร้างสรรค์อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
รอคอยมาจากการรัฐประหารเขาก็ไม่ทำให้
ครับผม
มันก็ถึงเวลาที่ประชาชนเลือกตั้งแล้วก็ทำเรื่องนี้กันเสีย
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
ก็เอ่อถ้าเกิดเราร่วมมือกัน นะฮะ ทำให้เกิดการนิรโทษขึ้นมามันก็จะทำให้บ้านเมืองเนี่ยสุขสงบขึ้นตามที่ผมพูดไปแล้วนะฮะ
ครับ
คราวนี้มันมีคำถามตอนที่เราร่างพรบมีหลายคนตั้งคำถามว่า นิรโทษไปทำไม
อืม
พอได้รับการนิรโทษเสร็จเดี๋ยวมันก็มาทำอีก
อืม
เป็นคำถามที่เยอะมากที่ที่มีการถาม
ครับ
ก็จะชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบว่าในการร่างพรบเราได้เตรียมมาตราไว้แล้วครับเพราะฉะนั้นก็มีการคณะทำงานก็ได้มีการหารือกัน
อืม
รวมทั้งพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ
ครับ
ในสุดเราก็เห็นเห็นเห็นกันว่า พรบนี้ก็จะมีมาตราหนึ่งที่ระบุว่า ถ้าหลังจากได้รับการนิรโทษแล้ว
ครับ
ถ้าใครก็แล้วแต่ไปกระทำผิดซ้ำ
อืม
นะฮะ จะต้องถูกคดีถูกฟ้องร้องคดีใหม่ ห้ามไม่ให้ศาลรอลงอาญาหรือพักโทษครับต้องลงโทษเด็ดขาดเลย
อืม ครับ
สำหรับผู้ที่ได้รับการนิรโทษแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นการร่างไว้ประชาชนจะได้เออสบายใจได้ว่า ทำผิดซ้ำโดนโทษหนัก
ครับ
เราก็ได้ได้มีการเตรียมไว้
มันมันมีสังเกตจากการ ดูข่าวในโซเชียลนะครับเพราะเป็นพื้นที่ที่สะท้อนอะไรหลายอย่างออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
ผมชอบในประเด็นที่พี่หมอระวีบอกมันคืน กำลังใจ
ครับผม
คืนความศรัทธาให้ประชาชนว่าการทำความดีนั้น โลกไม่ได้ละเลยพวกคุณนะ
ใช่ครับ
เอออยากให้พูดประเด็นนี้สักครั้ง
อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญสุด
เพราะยามนี้เนี่ยมันมีกระแสอยู่ในสังคมมาก
ครับ
บางคนน้อยเนื้อต่ำใจบางคนก็ ถือเป็นกรรมเป็นเวรของตัวเองไม่ได้
ใช่ครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดนะฮะ ประเทศใดที่ประชาชนไม่มีความเป็นชาตินิยม
อืม
ประเทศนั้นเจริญยาก
ครับ
ประเทศใดที่ประชาชนหมดความหวัง ในการที่จะเป็นคนดี ในการทำสิ่งที่ดีเพื่อบ้านเมืองและ ในการกล้าออกมาต่อสู้กับความไม่เป็นธรรม กล้าออกมาต่อสู้กับสิ่งที่เป็นเผด็จการ กล้าออกมาต่อสู้กับสิ่งที่ทุจริตฉ้อฉล ถ้าประชาชนไม่กล้าไม่มีศรัทธาที่จะทำประเทศนี้แย่แน่ครับ
ประเทศนี้จะเป็นทาส
จะเป็นทาส
ในอาณานิคมหลายประเทศก็จะมีสภาวะจิตใจหดหู่
ใช่จะกลายเป็น สังคมที่มีการทุจริตคอร์รัปชันไม่มีการแก้ไข เหมือนประเทศไทยปัจจุบันนี้ประชาชนจำนวนมากเริ่มมีความคิดแบบนี้
อืม อืมอืม
รัฐบาลไหนมาก็โกงทั้งนั้น
อืม
เนี่ยฮะเริ่มมีความคิดเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นการนิรโทษครั้งนี้จะส่งผลให้ประชาชนจำนวนหนึ่งนะฮะ เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยในที่สุดมีการนิรโทษเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรัฐบาลไหนที่ฉ้อฉลมาอีก
พี่หมอครับผม
เขากล้าต่อสู้ เจอรัฐบาลทหารมายึดอำนาจใหม่ประชาชนกล้าออกมาสู้เพราะไม่ต้องกลัว
ผม อื ม
ถ้าทำเพื่อบ้านเมืองทำสิ่งที่ดี ในที่สุดสังคมจะนิรโทษให้กับสิ่งที่ทำของคุณ
ครับเราเองได้รับจดหมายจากสังคมนะครับบางทีก็มาส่งบ้างส่งไปรษณีย์มาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเก็บไว้หลายฉบับ บางคนก็บอกว่าเห็นเรื่องราวการต่อสู้ในบ้านเมืองเนี่ยเขาเริ่มที่จะได้ข้อคิดว่า บางทีมันเป็นสัจจะแห่งความชั่วร้าย
ครับผม
ทำดีได้ดีเชื่อแต่ถ้าทำชั่วได้ดีกว่า
ครับ ใช่ครับ
โอ้คิดกันแบบนี้แล้ว
ใช่ครับ
ทำดีได้ดีนี่มีจริง ทำดี ทำชั่วได้ดีมีมากกว่า
ใช่ครับ
โอ้
ไม่พอไม่ไม่พอแต่แต่คำพูดนี้นะมันจะมีคำพูดอื่นอีกหลายคำพูดครับ เช่น ต้องไปเดือดร้อนทำไมไปทำเพื่อบ้านเมืองบ้านเมืองไม่ใช่ของเราคนเดียว
อืม
บ้านเมืองเป็นของใครนะฮะ
ครับ
ถ้ามีความคิดอย่างนี้ นะฮะ รัฐบาลไหน ทุจริตก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ทำงาน
อื
ความคิดล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่
ม
ที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น
นี่คุณเทพไทยก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อก็ท่านก็สะท้อนนะครับสะท้อนความจริงหลายอย่างว่า
ใช่
มันซื้อเสียงกันทุกพรรค
ใช่ครับ ภาคใต้ที่ไม่เคยซื้อเสียงปัจจุบันนี้ก็ซื้อเพียบ
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เกิดจริงแล้วก็จุดสำคัญจุดหนึ่งนะฮะอันนี้ขอพูดนิดหนึ่ง เหตุการณ์ซึ่ง
ประชาชนเริ่มเสื่อมศรัทธากันแล้ว
ไม่มีความเป็นธรรม การที่ติดคุกแต่ไปอยู่ที่ชั้นสิบสี่ไปอยู่สวรรค์ชั้นสิบสี่
อืม อืม
มีใครออกมาพูดบ้างครับ
อืม
มีแต่คุณนกเขากับทีมงานคปท.ที่ออกมาเรียกร้อง
อืม
คนอื่นอยู่ไหนหมด
อืม
ฝ่ายค้านอยู่ไหน ฝ่ายรัฐบาลอยู่ไหนครับ
อืม
คุณเห็นอยู่ว่าความไม่เป็นธรรม รัฐมนตรีเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ไหมเห็นอยู่ว่าไม่ได้ป่วยจริง
อืม อืม
นะครับ ใครๆก็ใครๆก็ก็รู้มีใครกล้าออกมาเรียกร้อง
อืมแล้วสวนั่งกันอยู่ไงฮะเยอะแยะ
ใช่ครับเห็นไหมฮะ เนี่ยสังคมมันเริ่มถึงขั้นที่ว่าเฮ้ย
อืม
มือใครยาวสาวได้สาวเอา ตัวใครตัวมันเห็นไหมฮะถ้านิรโทษครั้งนี้ออกมาแต่มีประชาชนส่วนหนึ่งกล้าต่อสู้กล้าเรียกร้องสิ่งที่จะไม่เป็นธรรม
อืม อืม
เห็นไหมฮะเรื่องเงินดิดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทตามนโยบายของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ครับ
เห็นไหมนักวิชาการจำนวนมากออกมา พรรคเพื่อไทย ฟังข่าวเห็นไหมไม่สนใจครับ
อืม
ยังจะเดินหน้า
อืม
ก็ดูครับว่าถ้าสังคมเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งทั้งที่เห็นว่ากำลังจะตกเหวประชาชนก็บอกว่าฉันไม่มีสิทธิ์ ฉันไม่มีส่วนตกเหวก็ตกไป
พี่หมอ